เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง เจ็ด ข้อที่มือใหม่ควรระวังหลายคนพลาดกันในช่วงเริ่มต้นเกม จะมีอะไรกันบ้างนั้น และมีอะไรที่เราจะต้องระวัง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบพี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อนสำหรับเรื่องแรกที่เราจะต้องขอพูดถึงกันก่อนเลยนะครับ นั่นคือตัวละครในช่วงแรกนั่นเอง ผมเชื่อว่าหลายๆ คนในช่วงเริ่มต้นเกม Seven Knights Rebirth นะครับกำลังรีหาตัวละครในช่วงเริ่มต้น หลักๆ แล้วจะมีอยู่ สาม ตัวละครที่หลายๆ คนมองหา ตัวแรกนั่นก็คือในส่วนของตัวละครน้องบิสกิตนะครับซึ่งเป็นตัวจ่าย debuff ออนแอร์ให้กับทีมแล้วก็เหมาะสำหรับการจัดทีมเล่นตีบอสหรือว่าตีด่านปกติอย่างมากและที่สำคัญ ตัวน้องครับมีแค่ ซี ศูนย์ ก็เก่งแล้วนะครับหรือว่าได้น้องมา หนึ่ง ตัว ส่วนตัวละครที่ สอง ครับที่หลายๆ คนกำลังหาอยู่นะครับผมนั่นคือแทโอนะครับซึ่งเป็นตัวฟาร์มหลัก ดี พี เอส หลักของทีมในช่วงต้นเกม และเป็นตัวที่เก่งมากๆ และที่สำคัญถ้าเพื่อนๆสามารถปลด ซี สอง หรือหามาได้ สาม ตัวละคร จะเป็นตัวละครที่เล่นได้ในระยะยาวของการเริ่มต้นเกม และอีกหนึ่งตัวละครครับจะเป็นในส่วนของตัวน้องยอนฮี ซึ่งตัวน้องครับมีความสามารถในการจ่ายหลับใส่ศัตรูและที่สำคัญตัวน้องจะเริ่มมีบทบาทในด่านหลังๆ เพราะว่าหลายๆ คนหลังจากที่ผ่านบท เก้า บท สิบ เป็นต้นไป มันจะเริ่มตึงกันแล้ว ถ้ามีตัวละครน้องยอนฮี จะเป็นการเล่นได้ง่ายมากในช่วงเริ่มต้นเกม แต่อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าตัวเกมเนี่ยแจกกาชาในส่วนของตู้ถาวรมาแค่ ยี่สิบ ใบ แล้วก็ตู้ pick up แค่ สิบ ใบ ซึ่งเราจะเฉลี่ยการสุ่มยังไงกันดีนะครับ ในช่วงเริ่มต้นนะครับ ตัวเกมจะให้เพื่อนๆนะครับทำการสุ่มตู้การันตีตัวละคร ซึ่งจะมีโอกาสได้รับตัวละคร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อยู่ ห้า ตัวละคร ซึ่ง หนึ่งใน ห้า ครับ ถ้าเพื่อนๆได้รับในส่วนของตัวละครตัวนี้มา จะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับสำหรับยูชินนะครับเป็นตัวจ่าย ซี ซี มี stun นะครับแล้วก็เป็นตัวตีหมู่นะฮะสามารถเล่นได้ทั้งรูปแบบ พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เล่นได้ในระยะยาวช่วงต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลมากๆ ถ้ามีน้องได้ก็จะดีมากๆ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับโฟกัสหาในส่วนของตู้ถาวรแล้วก็ตู้ pick up สำหรับตู้ pick up แล้วก็ตู้ถาวรครับสำหรับตู้ถาวรเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าได้บิสกิตหรือว่ายอนฮีก็เล่นได้เลย แต่ถ้าตู้ pick up ครับได้แทโอสองตัวเป็นต้นไปสามารถเล่นได้เลยนะครับไม่ต้องรีแล้ว แต่ถ้าได้มาแค่ตัวเดียวก็แนะนำว่ารีต่อน่าจะคุ้มกว่านะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเราจะต้องหาตัวละครเทโอเนี่ยให้ได้อย่างน้อย สาม ตัวละครเพื่อปลด ซี สอง ซึ่งตู้นี้จะมีระยะเวลาอยู่กับเราแค่ประมาณ สิบสี่ วันเท่านั้น ถ้าเราฟาร์มบี้ในการสุ่มนะครับภายในตัวเกมเราจะสามารถฟาร์มได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น จนถึง สองหมื่นหกพัน ruby นั่นเองสำหรับเพชรแดงโดยที่เราไม่ได้เอาไปในส่วนของการมาซื้อตั๋วสุ่มหรือว่าไม่ได้ซื้อกุญแจนะครับคือเราสามารถฟาร์มได้เลยนะก็อยู่ที่ประมาณนี้นะทุกคนซึ่งเอาจริงๆถ้าป้องกันการโดนการันตีนะครับเพราะว่าผมก็โดนการันตีหลายรอบอยู่นะก็แนะนำว่าสตาร์ทเนี่ยให้ได้สักสองตัวอันนี้คือเล่นได้เลยเว้ยส่วนบิกกิตเนี่ยเราค่อยหาที่หลังต่อจากนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเมื่อเราได้ในส่วนของตัวละครเริ่มต้นแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ในส่วนของการสุ่มกาชาหลายตู้เกินไปเนี่ยเป็นข้อควรระวังนะครับในเรื่องที่สองนะเพราะว่าอะไรครับการบริหารกาชาให้ดีนะครับจะทำให้เราสามารถเล่นได้ในระยะยาวเพราะอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่าถ้าตู้เนี้ยเราได้ในส่วนของตัวบิสกิตหรือว่ายอนฮีครับเราจะใช้แค่ตั๋วถาวรในการสุ่มเท่านั้นจะไม่ใช้เพชรซื้อตั๋วเด็ดขาดนะครับบี้นะครับหรือว่าเพชรนะครับเราจะสุ่มแค่แทโอให้ได้ ซี สอง หลังจากนั้นดองครับทุกคนเราจะไม่ใช้ ruby ในการสุ่มกาชาอีกแล้วนะฮะเราจะใช้ ruby ในการซื้อกุญแจในการลงนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยก็จะมีกุญแจขายอยู่นะในร้านค้าตรงนี้นะฮะ นี่ก็ไปที่แลกเปลี่ยนแล้วก็ ruby ซื้อแค่ ยี่สิบ กล่องครับเราจะใช้เพชรอยู่ที่ประมาณ สองพัน เพชรต่อวันก็คือเราจะได้กุญแจประมาณ ยี่สิบ กล่องซึ่งซื้อแค่นี้พอหลังจากนั้นครับกล่องจากกล่องละ ห้าสิบ จะกลายเป็นกล่องละ แปดสิบ มันจะค่อนข้างขาดทุนนะครับมันจะไม่ค่อยได้กำไรก็แนะนำว่าไม่ต้องซื้อต่อแล้วนะครับเราจะทำการดองบี้และดองบี้นะครับไว้ใช้กับอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะมีการอัปเดตเข้ามาครับคือหมากรุกเซนาที่เราสามารถเลือก pick up ตัวละครที่เราต้องการและก็สามารถปลดกระดานไปได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ตัวละครที่เราต้องการซึ่งเราจะปลดแค่วันละ สาม ครั้งเท่านั้นโดยที่ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราจะเสียทองอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ครั้งที่สองเพชรห้าสิบ แล้วก็ครั้งที่สามเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเพชรถ้าใครต้องการตัวเร็วๆหรือว่าอยากได้ตัวละครหรือว่าเหมากระดานเลยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เพชรนะครับอันนี้คือโดยประมาณนะแต่ถ้าคุณสุ่มแบบเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆตามวันของกิจกรรมที่มีการปล่อยมาเนี่ยเราจะหมดแค่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนโกนะครับแล้วก็หมดเพชรประมาณ สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย โดยประมาณซึ่งมันประหยัดกว่านะครับสำหรับใครที่จะเล่นในระยะยาวและไม่ได้สายรีบร้อนนั่นเองก็บริหารกาชาในส่วนนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าหลังจากจบตู้แทโอจะมีตัวละครใหม่ๆอัปเดตเข้ามาอีกเยอะถ้าเป็นตัวละครที่เราต้องการมีรูบี้ไว้เยอะๆเนี่ยมันจะสามารถสุ่มและปั้นตัวนั้นสุดได้แน่นอน หลังจากนั้นครับในส่วนของข้อที่สามก็คือ list ตัวละครตู้ถาวรครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยสุ่มจนครบหนึ่งร้อย roll นะครับตัวเกมจะให้เราสามารถเลือก list ปรารถนาได้นะครับว่าเอ้ยพี่เราจะเอาตัวละครตัวไหนดีในช่วงเริ่มต้นสำหรับ list ปรารถนาที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจก็อยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับโดยที่ตัวแรกครับจะแนะนำว่าให้หาบิสกิตมาก่อนเพราะว่าน้อง ซี ศูนย์ คือเก่งได้เลยพอเราได้บิสกิตแล้วนะครับเอาบิสกิตออกได้แล้วก็เอาตัวนี้ลงมานะครับผมนี่ ตัวเมลคีนะครับ ตัวเมลคีเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงนะครับผม แล้วก็มันจะมีพวก ซี ซี แล้วก็เป็นสายเวทต่างๆครับ มีการลดการฟื้นฟูนะครับ อันนี้คือเป็นตัวที่ได้ใช้แล้วก็น่าสนใจมากๆครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวครับ อย่างที่ทุกคนทราบครับ คือยอนฮีนะครับ อันนี้ควรหาเพราะว่าทั้งสองตัวนี้จะมีบทบาทในการเล่นด่านหลังๆต่อจากนี้นะครับ หลังจากที่ได้บิสกิตก็จะเลือกเซตประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้ก็เลือกบิสกิตไปก่อน และในส่วนของดาวปลอมนะครับ นี่ก็จะมีดาวแท้ข้างบนนะครับ ดาวปลอมก็อยู่ข้างล่าง ดาวปลอมครับก็จะเอาเป็นเซตประมาณนี้ครับ ก็ตัวแรกก็จะเป็นเอสปาด้านะครับ เอาไว้ลงดันวัวโดยเฉพาะ ส่วนตัวนี้นะครับก็เอาไว้ใช้งานนะครับปัสข่าวนะครับ ได้ใช้แน่ๆนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับที่เราสามารถเติมครั้งแรกแล้วก็ได้รับน้องไปเลยนั่นคือรีน่ายังไงก็ได้ใช้นะครับ อันนี้ก็เลือกไว้ได้เลย และที่เป็นในส่วนของตัวละครระดับ เอส อาร์ ครับ ก็จะมี สี่ ตัวนะครับ ก็จะเป็นเฟิงเหยียนนะที่แนะนำ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครก็จะเป็นซาร่าแบล็กโรสนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครครับ ก็จะเป็นคารอน อันนี้ก็จะเอาไว้ลง raid วัวเช่นเดียวกันครับ เอาไว้เล่นทีมกับเอสปาด้านะครับ แล้วก็แบล็กโรสก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าในช่วงแรกเราจะฟาร์ม dungeon วัวเป็นหลัก เพื่อเอาค่าอัตรา critical เป็นหลักนะครับ ยิ่งถ้าตัวละครเราตีติด cri ได้ง่ายครับ damage มันจะตีได้ค่อนข้างแรงนั่นเอง wishlist ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อน เมื่อเราได้ wishlist แล้วนะครับ ก็จากนั้นสุ่มได้เลยครับปึ๊บ ลุ้นว่าเราจะได้หรือเปล่านะฮะ ก็ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยเล่นไปสักพักแล้วค่อนข้างเกลือ หรือว่าอยากสุ่มกาชาเพิ่มก็สามารถปั้นตัวใหม่มาอีกหนึ่งตัวละครเน้นสุ่มกาชาเล่นก็ได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวหลักของเราเนี่ยมีกาชาดองไว้นั่นเองปึ๊บ อ่า อันนี้เป็นการ์ดทองก็ไม่ได้นะฮะ ก็ลุ้นเอาว่าจะมีออร่าสีดำออกไหม ไม่ออกแต่ได้แบ็คโรสก็ไม่ได้แย่นะฮะ ก็เอามาอัพดาวน้องได้นั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นครับก็จะเข้าสู่ลำดับการปั้นตัวละครกันแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับลำดับการปั้นตัวละครก็อย่างที่บอกไปว่าเราก็ควรจะแบ่งการฟาร์มหรือว่าการปั้นตัวละครในช่วงแรกครับเราควรโฟกัสในการดันเนื้อเรื่องเป็นหลัก ยิ่งถ้าเราดันเนื้อเรื่องไปไวนะครับก็จะมีระยะเวลาในการฟาร์ม ruby เนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังสามารถมาฟาร์มตัวละครนะครับหรือว่าปั้นเลเวลเนี่ยเพื่อเอา ruby และทำกิจกรรมได้ ตัวแรกที่ควรปั้นครับนั่นคือแทโอแน่นอนครับ ดี พี เอส หลักของทีมไม่มีไม่ได้ครับ แล้วก็ปั้นให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าทุก skill เขาตีหมู่หมดเลย แล้วก็ถ้าปลดตีสองได้ครับ นี่ ความสามารถของ passive จะปลดล็อกทันทีนะฮะ อันนี้ก็แนะนำว่าถ้าข้ามได้ครับ reset cooldown skill เมื่ออมตะทำงาน โอ้โห โคตรจะโกงนะครับ ตายปุ๊บ เกิดมาใหม่ skill ใช้งานต่อนะครับ ไม่ต้องรอ cooldown แล้ว อันนี้ถือว่าค่อนข้างโกงก็สามารถปั้นเป็นตัวแรก ส่วนตัวที่สองครับก็จะเป็นน้องยูอินะฮะ ก็นี่ก็จะเป็นตัวละคร เอส อาร์ ที่เราได้ใช้ในระยะยาวไปเรื่อยๆ แล้วก็อีวานนะครับ เป็นตัวละครแทงที่เราสามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับ ในช่วงของการไต่ stage นั่นเอง แล้วเราค่อยปั้นตัวละครอื่นๆตามหลังในส่วนของเอสปาด้านะครับ ราเชล ยอนฮี แล้วก็ตัวละครอื่นๆในอนาคตนั่นเองนะครับ ลำดับการปั้นก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากที่เราปั้นตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับโฟกัสในการเดินเนื้อเรื่องกันไปนะฮะ สำหรับการเดินเนื้อเรื่องครับก็แนะนำว่าควรไปเนื้อเรื่องบทที่เจ็ดบวกบวกนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นเจ็ดบวกบวกเพราะว่าถ้าเทียบกับเนื้อเรื่องปกติครับมันก็จะมีในส่วนของได้ อี พี ได้ทองได้อัศวิน หนึ่งถึงสาม ดาว แล้วก็อุปกรณ์ สามถึงสี่ ดาวใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นเจ็ดบวกเมื่อไหร่ครับคุณจะมีอัศวินระดับตำนานซึ่งเป็น rate การ drop นะครับไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็มีโอกาสนะฮะคือคุณฟาร์มประมาณ พัน สองพัน กุญแจนี่ก็น่าจะมีโอกาสออกอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แต่หลายๆคนเคยได้มาแล้วนะครับก็จะเป็นจุดที่เวลาเราฟาร์ม ruby เราก็มีโอกาสลุ้นตัวละครเพิ่มเติมด้วยถ้าโชคดีอาจจะได้ตัวละครจากตรงนี้ได้นะครับแล้วก็หลังจากเจ็ดบวกขึ้นไปเห็นไหมมันก็จะมีพวกนี้ก็ถ้าอยากชัวร์ๆก็แนะนำว่านี่ถ้าไปไหวก็ไปบทที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นสิบบวกในการฟาร์มมันจะดีมากๆเวลาฟาร์มครับกดเข้าไปฮะแล้วก็ไปที่ดันที่หนึ่งเอาดันที่เราฟาร์มไหวเราก็จะกดไปในส่วนของทีมฟาร์ม ruby แล้วเราจะทำการจัด set formation แบบไหนครับรูปแบบทีมครับเราจะได้เป็นทีมป้องกันแนวหลังเอาเป็น damage นะครับเพราะว่ามันจะได้ attack ค่อนข้างเยอะอัพอันนี้ไปได้เลยเลือกแล้วนะครับจากนั้นก็กดในส่วนของการต่อสู้ซ้ำซึ่งต่อสู้ซ้ำครับหน้าต่างอันแรกครับก็จะเป็นจำนวนกุญแจที่เราสามารถใช้ได้ก็คือสามารถกดเปิดได้เลยนะครับแล้วก็การเปลี่ยนอัศวินอัตโนมัตินะฮะที่เป็นแถว F นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนทุกตัวละครที่เลเวลเต็มสามสิบแล้วยกเว้นตัวแบกของเราคือตัว แถโอนะฮะแล้วก็ตัวอื่นคือเปลี่ยนปกติเลยก็คือเปลี่ยนออกไปแล้วเวลาเปลี่ยนออกไปครับทุกตัวละครอัศวินที่เลเวลเต็มสามสิบครั้งแรกนะครับจะได้รับตัวละยี่สิบ ruby นะครับเราก็สามารถฟาร์มได้ยิ่งกุญแจเยอะยิ่งดีนะฮะเราก็ใช้ตั้งแต่ดาวหนึ่งจนถึงดาวหกไปเลยนะฮะลำดับ skill ก็ใช้ของแทโอคนเดียวนะครับเร่งโหมดก็คูณสองไปขายอุปกรณ์ในกรณีที่ อุปกรณ์ หนึ่งถึงสอง ดาวนี่ไม่ใช้หรือว่าสองดาวแบบไม่จำเป็นครับก็ กดติ๊กขายได้เลยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะฮะ ส่วน off นี่เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเก็บอะไรไว้เราก็ทำประมาณนี้หลังจากทำเรียบร้อยครับก็กดต่อสู้อัตโนมัติตัวเกมก็จะทำการสตาร์ตต่อสู้อัตโนมัตินั่นเองนะครับก็ใช้กุญแจของเราเรียบร้อยนี่มาปุ๊บก็ชึบชับชึบชับนี่จบไวๆแล้วก็กดย่อได้เลยนะครับแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อจากนี้ได้นะครับอย่างต่อมาครับนั่นก็คือการดองกาชารอตัวละครที่สำคัญจริงๆหรือว่าตัวละครที่เราอวยจริงๆเพราะว่าเราที่เป็นสายฟรีครับการหา ruby ในช่วงแรกมันอาจจะเยอะนะครับเพราะว่าการไต่ด่านแรกๆเนี่ย มันค่อนข้างง่ายนะครับเราก็ได้ ruby เยอะแต่หลังจากนั้นครับยิ่งเราไปได้ไกลนะครับด่านจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆถ้าเราเลือกที่จะสุ่มตัวละครเรื่อยๆนะครับไม่ได้โฟกัสตัวใดตัวหนึ่งที่มันสำคัญจริงๆหรือว่าตัวที่ควรทำให้มันสุดจริงๆครับการบริหารแบบนี้มันจะทำให้ ไอ ดี ของเราเนี่ยเติบโตได้ช้าต่อให้ ไอ ดี จะไม่พังแต่การเล่นหลังจากนี้มันจะค่อนข้างยากแล้วก็เหนื่อยมากๆสำหรับสายฟรีที่ไม่เติมเลยนะก็เป็นการเลือกที่ดีเนี่ยมันจะส่งผลดีกับเราในระยะยาวนั่นเองนะฮะ อย่างสุดท้ายครับนั่นคือการทำ quest ทุกวันนั่นเองไม่ว่าจะเป็นพวก quest รายวัน quest ซ้ำและก็กิจกรรมที่ตัวเกมอัปเดตเข้ามาทุกครั้งที่ตัวเกมอัปเดตกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเริ่มต้นเนี่ยอันนี้คือผู้เล่นสายฟรีช่วงแรกคือได้ของเยอะแน่นอนหลังจากนั้นครับมันก็จะมีในส่วนของกิจกรรมประจำตู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ login หรือว่ากิจกรรมตัวละครนะครับ พวกนี้ถ้าเป็นตัวละครที่เราต้องการจริงๆ หรือว่าจำเป็นที่จะต้องมีจริงๆ ข้อดีของการได้ตัวละครเขาแล้วก็มาอัพแล้วก็มาปั้นเนี่ยคุณจะได้รับตั๋ว pick up เนี่ยเพิ่มเติมจากจุดนี้ และที่สำคัญสิ่งที่หายากที่สุดครับนั่นคือหินอัพ skill ส่องแสงครับเอาไว้อัพในส่วนของพวกตัวละครที่เป็นระดับ เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ได้นั่นเองนะครับมันก็จะมี rate กันได้นะว่าเอ้ยอันนี้เอาไว้ใช้กับตัวละครระดับไหนนั่นเอง ก็แนะนำว่าทำกิจกรรมพวกนี้ไว้ก็จะดีที่สุดครับส่งผลให้กับเราเนี่ยในระยะยาว และในส่วนนี้ครับยิ่งเราเล่นยาวไปเรื่อยๆครับตัวเกมก็จะมีการ login แจกตัวละครนะครับยิ่งเล่นนานขนาดไหนครับตัวละครก็จะได้รับไปเรื่อยๆนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนั่นเองนะครับยังไงสุดท้ายแล้วเราได้ทุกตัวละครแน่นอน แต่อยู่ที่ว่าเราจะปั้นตัวละครนั้นได้ในระดับไหนนั่นเองสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆท่านใดมีหัวข้อไหนที่อยากจะแชร์กับเราเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้ได้สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัย แล้วไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปบ๊ายบาย สวัสดีครับ